นะคะต่องวดนะ แต่ว่าเดี๋ยวฟันธงนี่หนูสิมาบอกอีกมือ พุละเดอร์วันที่ 25วันอาทิตย์คือกัน25เด้อฟันธงนี่หนูสิบอก ยังตามอยู่แม่ชอบ18นั่นบอก หนูก็บอกบ่ถือแม่เอ้ยหนูบอกเขาบอกบ่ถือ กัน2งวดแล้ว สร้างมันเถาะเลขก็โอ้ย หนูบาขั้นผู้ใดถึงนี่อะพร้อมพิมพ์พร้อมมาจะ700คนละ มีเท่าใดเอาเท่านั้นแล้วแต่เอาตามอันนั้นละเฮาบ่อยากอีหยังหลายไหมคะบอกยังไงเนาะ แวะมาเป็นกำลังใจสู่ๆเด้อผู้ใดก็ได้ นะคะสู่ๆเข้าบ่ถึง2งวดงวดที่3เขาอาจจะถือแบบ ปังสินะ หนูกะ ลอกหน้าอยู่แม่เอ้ย สบายดีค่ะลูกจ้า พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูให้แคปหน้าจอ ตัวนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อคุณแม่ ซื้อลอตเตอรี่ไปแน่ สิซื้อ มันเป็นตามาอยู่ดอก แต่ว่ารอหนูฟันธงอีกรอบหนึ่ง ว่าแบบไหนถ้าว่า พร้อมพิมพ์พร้อมเลย650บาท600เลยตีหนูก็ลืมเบิ่ง สะดุดไหม นะคะบ่มีผู้ใดเข้ากลุ่มเลยติแม่ ว่าบ่มีอีหลี นะคะข้าสันหนูสิยิงแอดเอาได้วันนี้ นะคะ680คนพร้อมพิมพ์พร้อมค่ะ บ่เฮ็ดหลายใหญ่ห่าง ตองหวดเด้อดูวันที่เอานะเดี๋ยวจะว่าลาวฮานอยอย่างนี้ไม่ใช่เด้อ อ่ะ พร้อมพิมพ์พร้อมแล้วหนูให้แคปแล้ว วันนี้โอ้ยเดี๋ยวคุณแม่อย่าเฝ้า เมื่อนี้วันที่18เนาะ คุณแม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าค่ะเอาไหมเอาไหม อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะอย่าเฝ้าเลยอย่าเฝ้า หนูรู้แล้วว่าต้องเฮ็ดแบบใดแห่งสิบ่งงอย่าเฝ้าค่ะคุณแม่อย่าเฝ้าหนูเขียนไว้ก่อน จบมันจะได้รู้ว้าย800คนแล้ว ชอบแห้งๆ31วะสเนาะ อ่ะแคปหน้าจอเดี๋ยวมันจะได้เข้าใจ ปังๆดึงค่ะคอยถือเรียนหลายๆเด้อไปซื้อลอตเตอรี่ไปในเด้อค่ะคุณแม่ปัญหามัน แผ่แบ่ออกมา เอา มันแห่งสิได้รู้ว่าเฮาบอกกันเวลาใดลงเวลาไหน วันที่เท่าไหร่ที่เราบอกกันแคปหน้าจอคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ เอาคือบอกแคป โอเคไปนี่สัตว์บอสัตว์อยู่เนาะ หนูจะทุกวันหนูจะบอกวันที่ด้วยเด้อ หนูจะบอกวันที่ด้วย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตองวดเด้อคุณแม่เด้อ ตองวดต่อใจเด้อ ถือกระบ้ากันไปเฮาฟุกถือกระบ้ากันไปคันเฮาบ่ฟุกถือกระเหงาตอกซอกคือเก่า งวดนี้100คนก็จะถืออยู่บาง2คน เพราะว่า มันหลอกแห้ง นะคะเลขออกหนูว่าหลอกแห้งเติบหนึ่งอยู่ นะคะหนูว่าหลอกแห้งเติบหนึ่ง5 8 8 5 8 5 2ลด
สื่อภาษาเลยภาษา
แคปไปในเด้อผู้ใดแคปบ่ทันแจ้งเจเด้อ <laughs> หนูสิลงเวลาให้พร้อมว่าเฮาบอกกันเวลาใด แล้วก็วันที่เท่าใดเฮาแห่งสิบ่ได้มาเถียงกันว่า โอ้ยอีห่านั่นเรื่องเวลานั่นเวลานี่ <coughs> ขอให้ถือหลายๆปลดหนี้ปลดสินว่ากันไป เนาะค่ะคุณแม่ มื้อนี้ลูกมาแบบ ขั้นหนาหยิบหยิบ เพราะว่าลูกหลอกน่ะตัว <laughs> ถือว่าถือกับสร้างตัวเนาะเฮา ลูกเพจปอเลิศอยู่แล้ว น้องปอมีสามตัวบอกค่ะเดี๋ยวสามตัวใจเย็นๆเด้อค่ะสามตัวต้องล่อก่อนอันนี้หนูปล่อยสองตัวตองหวดไปซื้อๆ แมนปัญหามันน่ะนั่น ปัญหาหนูอยากมันอ่าน ตัวนี้นะ ตัวนี้ระวังเด้อตัวนี้งวดนี้นี่ เลขปิดสิหลาย เพราะว่าหนึ่ง งวดที่แล้วเจ้ามืออ่านหลักศูนย์เด้อค่ะสิบอกให้เจ้าสิศูนย์หยัง01 02 03 04 05 06 08 09ไผแคปบ่ท่านบอกหนูเด้อกดหนึ่งกดหยังขึ้นมากก็ได้ กดหนึ่งขึ้นมากก็ได้คันไผแคปบ่ท่าน หนูอยากให้แคปใบเป็นหยังคืออยากให้แคปใบย่ามนั่นย่ามหนูย่ามน้ำอยู่ให้เลขถือเฮาก็สิออกมาเบากันเนาะออกมาเบาโอ้ยแม่เขาถูกเลขซั่นสิบางคนก็สิว่าโอ้ยกูก็บ่เห็นเลยเนาะมันไปลงเด็ดมันเอาไปลงอยู่ใส่สิว่านะ คนเฮาสิเป็นแบบนั้นลอยพอพันแม่เฮาก็ต้อง เซฟเจ้าของไว้เนี่ยล่ะพุ่นน่ะหัวหนูฟูฟูฟูที่ดีตัว ลอยพอพันแม่ นะคะเฮาก็ต้องแบบว่าลงเวลาลงอย่างใบน้ำวันที่1 กรกฎาคมปัญหามันมา8558ที่จังใด มุนเฮานี่ละมุน นะคะใครไม่ทันกดเลข1รอเดี๋ยวหนูให้แคปหน้าจออีกรอบหนึ่งโอเคเนาะ อยากเข้ากลุ่มอีหลีเด้อค่ะหลังจากนี้พอจะปักแค่กลุ่มนะคะจะบ่มีบ้านเด้อค่ะจะบ่มีบ้านเด้อผู้ใดอยากเข้ากลุ่มอีหลีอีหลีของหนูเด้อ บางคนกับบ้านน้องปอคือบ่เอาคือบ่เปิดกลุ่มอีหลีแน่บางคนกับว่า นะคะก็เลยว่าบ่ทันได้เปิดอีหลีดอกแม่ บางคนก็เพิ่นอยากอยู่ในกลุ่มหนูอีหลีบางคนเพิ่นก็อยู่โดดแล้วค่ะ3-4 3 ปีแล้วสามตัวเดียวเดี๋ยวหนูแจ้งเด้อว่าแบบใด หนูให้แคปหน้าจอกัน เดี๋ยวแม่เพิ่นสิลืม หนูให้เวลาลงเวลานะ ลงเวลา 20:44 น.วันที่18นะคะแคปหน้าจอค่ะคุณแม่ แคปหน้าจอนาใจทำไมคุณแม่แคปหน้าจอค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเด้อต่องวดไปโหลด เนาะแม่เนาะเลขมันอ่านหลายเดี๋ยวนี้สิมาบอกมือเลขออกกับบริซื้อละเฮา ไปซื้อแต่อัน เลขที่มันบ่ได้ออกอยู่หั่น เอานี่ ต่องวดไปเลยค่ะ แม่นบอค่ะจุดถูกก็ได้85แม่นบอ5885สื่อนวลเข้าไปด้วยเท่าแม่ 3859โอ้โหลดอยู่แม่กัญญาคิดเหมือนกันเลยคุณแม่ น้องปอขอออกก่อนนะคะฝนตกจ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ฝนตกฝนหยังระวังฝ่า ระวังฝ่าระวังหยังพร้อมเด้อค่ะคุณแม่ นะคะแคปหน้าจอค่ะ เอาหนูบ่ได้อ่านบอก อุ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่พูดนะ หนูลอกหนาอยู่ หนูละขั้นหนา มักซื้อเอาเด้อปัญหามันมาก หนู